เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจนะครับพี่น้อง พลเอกศรรามรับบทเปลี่ยนกับน้องพีเอ็ม น้องเอสเปลี่ยนกับน้องรถเบนซ์ตองโตนะครับเป็น คุณใหญ่กับคุณเล็ก สายเลือดของท่านพญาศรีไสนรงค์กับ คุณหญิงมะริวันนะครับพี่น้อง และติดตามไปด้วยดาวตลกน้องเต๋า และน้องมุกเหินฟ้า
รอรอ
เหรอ
รอ
มีคุณธรรม นำทางใช้ชีวิตอย่างสุขุม เจ้า สอนเทพคนหนุ่มมีสร้างเรื่องร้อนลุ่มเลวร้าย มันภาคเพียร เรียนรู้ไม่สร้างศัตรูให้ตน ไม่เคยจะคิดสับสน ให้ทุกคน ว่าได้ ไม่เคยจะพลาดพลั้งผิด หรือคิดอิจฉา ใคร จะลองลิเกไม่ถูกเลยนะ
ดูดันไม่เกรงใจใคร
เฮ้ย ก็ร้องธรรมดานี่แหละ
ทำไมอ่ะ
จะไปอิงโฆษณาเขาทำไม
จะหล่อเท่หน่อยไม่ได้เหรอ
เออจะมาเหล่ท่อไม่ได้
ดุดันไม่เกรงใจใคร ลูกพญาสีใส นรง ทำสิ่งใด ไม่พึงประสงค์ พ่อก็ยังคงให้ทายพี่ชายก็พร้อมยอมให้ทุกสิ่งทั้งแม่คุณหญิง มะลิวัน แม่ไม่เคยขัดใจกันให้ความสัมพันธ์รักใคร ชีวิตของเรา เจ้าสอนทองไม่เคยเป็นรอง ผู้ใด
สวัสดีครับคุณเล็กคุณใหญ่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ใครเนี่ย
อ้าวผมผมยาวไง
เอาเหรอ
เออ
ไอ้โน่นนะ
เออเหอะ
เขายาว
ผมอะนะเออนะเห็นไหมล่ะ
เออ ฮะ
ไอ้สั้น
บอกแล้วไม่เชื่อ
ทำไม
ลืมจนได้อ่ะ
ชื่อสั้น
ไอ้สั้น
สั้นครับ
มึงจะเก่งนะ
สั้นกับยาว
ชื่อยาวเหรอ
ครับผม
เก่งนี่ออกกับดาราทั้ง
ถ้าไม่บอกนี่ ไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าชื่อไอ้ตุ๋ย
ตาตุยตาตุย
แต่ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
เออ
ดีขึ้นนะ ดีขึ้นยังไงเหมือนไม่ดีเลยวะ
<laughs>
พี่ใหญ่ วันนี้แล้ววันที่ฉันรอคอยมาถึงสักทีนะพี่
จ้ะวันที่เรามีงาน
โอ้ยฉันเหงามากเลย
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ฉันก็เหงามากเลย
ห่างหายจากการ รับรางวัลนะ
เออคิดถึงเลยไม่เจอกัน
ใช่ เออไม่
ตรงนี้นะครับ
ไม่ไปไม่ไปด้วยกันโถ ไปผจญภัยบ้านผีสิงกันด้วย
ฮะ เฮ้ย ไม่ไปเลย
ขอบคุณนะครับ
เอาไปรับรางวัลก่อน
เออ